เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดในพื้นที่ที่การเข้าถึงได้ยาก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุมันรุนแรงแล้วถ้าเกิดเรายังจำเป็น ที่จะต้องส่งกำลังแล้วมีความล่าช้าเนี่ยนะสถานการณ์มันจะลุกลามบานปลาย
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นในวันนั้นก็จะมีในการใช้อากาศยานต่างๆในการที่เข้ามา
ก็จะซ้อมเหมือนจริง
เหมือนจริงเลยเหมือนเหตุการณ์จริงเลยครับ
แต่ไม่มีการเผาป่าจริง
เอ่อมีมีการจุดไฟครับแต่ว่ามันการจุดในพื้นที่ที่เราบริหารจัดการเชื้อเพลิงเอาไว้แล้วที่มันจะไม่ไปกระทบกับต้นไม้
ๆครับ อืม ครับ
นะเราไปกวาดเชื้อเพลิงให้มันอยู่ในในพื้นที่ที่มันความร้อนจะไม่ไปทำอันตรายต้นไม้นะซึ่งตรงนี้เพื่อเป็นการให้เจ้าที่เนี่ยเกิดทักษะ
ครับ
ว่าเวลาเกิดเหตุจริงๆเนี่ยนะเขาจะได้สามารถที่จะปฏิบัติงานได้จริงๆครับ
ครับ ก็วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ย
ยี่สิบหก อ่ายี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ
ก็คาดว่าน่าจะผลงานออกมาก็น่าจะเป็นที่พอใจ
ก็ทุกภาคส่วนก็จะได้
ครับ
จะได้รู้นะฮะในส่วนของว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยนะในการประสานงานในการสั่งการต่างๆในการอำนวยการต่างๆเนี่ยนะจะมีหน่วยงานราชการอย่างไรตรงไหนอย่างไร
ฮะ ครับ ครับ จะว่าไปแล้วก็เหมือนจริงๆ เพราะว่ามีการเผาป่าจริงๆนะมีการจุดไฟจริงๆ
ครับใช่มีการจุดไฟจริงๆนะซ้อมดับจริงๆครับผม
ซ้อมดับจริงๆนะครับ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ท่านผู้ว่านะครับ
ฮะ
ไปไปเป็นประธาน
ครับผม
นะครับผม จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ การเกิดไฟป่าเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ดูเคเบิลทีวีก็จะเป็นคนในเมือง คนอยู่ในเมืองจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของการเกิดไฟป่าบ้างไหมฮะ
เอ่อคนในเมืองจริงๆแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบก็คือในเรื่องของเอ่อสภาพอากาศ
ครับ ครับ
นะที่เราหายใจเข้าไปกันทุกวินาทีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมเอาข้อมูลในเรื่องของปริมาณ
ครับ
ฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ครับ
นะที่เกิดที่มันเกินนะ ปริมาณที่ตามมาตรฐานกำหนด
มาตรค่ามาตรฐานครับ
นะโดยเฉพาะในจังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยเราจะพบว่าจากข้อมูลจากเครื่องตรวจวัดเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยเรามี ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกินเนี่ยนะถึงเก้าวัน
ธันวา ธันวาคมที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาถึงเก้าวันนะฮะ
ครับ ครับ
เอ่อมาเดือน มกราคม
ครับ
นะเรามีช่วงเกินเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ครับ
แล้วมาถึงในเรื่องของปลายเดือนช่วงปลายเดือนยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด
ครับ
แล้วมาต่อเดือนมกราเนี่ยหนึ่งถึงเก้านะเพราะนั้นเนี่ยเราจะพบว่าช่วงที่เราต้องหายใจเอาสภาพฝุ่นละอองที่มันเกินมาตรฐานเข้าไปเนี่ย
ครับครับ
ในช่วงปลายเดือน ธันวาจนถึงมกราเนี่ยยาวเลยเกือบครึ่งเดือนเลย
ครับ
นะก็เท่ากับเหมือนกับยี่สิบหกธันวาจนถึงวันที่เก้ามกราเลย
แสดงว่าช่วงนั้นมีไฟป่าใช่ไหมครับ
นะ เออตรงจุดนี้เป็นเรื่องของ ฝุ่นละอองที่เกิดจากการเผาวัสดุทางการเกษตรนะเป็นหลักในช่วงนั้นซึ่งในช่วง ยาวมาครึ่งเดือนที่ผมนำเรียนเนี่ยไฟป่ายังไม่เกิดเลย
ครับ
นะแต่สาเหตุเป็นเรื่องของเป็นฤดูการหีบอ้อยโรงงานอ้อยเขาเปิดหีบอ้อย
อืม อืม ครับ
นะก็เลยเอ่อเกิดการเผาไร่อ้อยเพื่อที่จะตัดอ้อยเอาเข้าโรงงาน
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ก็เห็นว่าอยู่ในโครงการของการรณรงค์ป้องกันเรื่องของไฟป่าด้วยเป็นการ
นะฮะ ใช่ครับเพราะมันมีผล
บูรณาการร่วมกัน
ถูกต้องมันมีผลในเรื่องของภาวะหมอกควัน
ครับ ครับ
นะฮะมันมีผลในเรื่องของภาวะอย่างที่ผมบอกว่าปัญหาเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ถามว่ากระทบต่อคนที่อยู่ในเมืองไหม นะเพราะไอ้ควันเนี่ยนะมันไปทั่วนะเวลามันเกิดการเผาไหม้เนี่ยไม่ว่าจะเผาไหม้จากในป่า
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดจากการเผาไหม้ของการทำการเกษตรนะของราษฎรที่อยู่ในพื้นที่ที่ยัง
ครับ ครับ
ขาดความรู้ความเข้าใจเนี่ย
ครับ
นะสุดท้ายเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวมของ
ครับ
ของประชาชน
อืม
นะซึ่งตรงจุดนี้ผมก็อยากให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนัก
ครับ
นะคือถ้าเกิดเรารู้สึกเฮ้ย ทำไมวันนี้ในเมืองเราทำไมมันเหมือนมีหมอกควันแต่มันไม่ใช่หมอกมันเป็นหมอกควันไฟ
ครับ
นะแล้วเราหายใจเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวเรื่องของระบบทางเดินหายใจเนี่ยจะค่อนข้าง
ครับครับ
จะรับรู้ได้ง่ายเลยเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างในช่วงที่ผ่านๆมาที่เป็นข่าวเนี่ยอย่างจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ยนะ
ครับ
เราเราจะเห็นว่าชาวบ้านนี่ต้องเอาแมสมาคุมเลยคุมตรงตรงปากตรงจมูกเลยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าหายใจเข้าไปนะ
ใช่ ครับ
นานๆเนี่ยสุดท้ายเกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้คนในเมืองก็จะได้รับผลกระทบถ้ามันเกิดการเผาไหม้ไม่ว่าจะเผาไหม้ในเรื่องของเชิงเกษตร
ครับ ครับ
หรือเผาไหม้ในเรื่องของป่านะเพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะได้รับผลกระทบและต้องตระหนักให้เห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้ร่วมกันครับ
ครับ ครับ ครับผมนั่นก็คือเรื่องของการ ไฟป่ารวมไปถึงการเผาพื้นที่ทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยหรือว่าจะเป็นตอซังข้าวต่างๆนั้นล้วนมีผลกระทบทั้งนั้นเลยทีเดียว
ครับ ครับ
นะครับถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วย้อนกลับไปที่เรื่องของไฟป่าถ้าเกิดไฟป่าจริงๆนะครับในในปริมาณเท่าไหร่ก็ช่างเราอาจจะไม่ได้มองถึงสองร้อยกว่าไร่ที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดจริงๆความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเสียหายอะไรบ้างครับ
ก็ถ้ามันเกิดในป่าที่มันมีต้นไม้นะต้นไม้ใหญ่
ครับ
นะมันมี สัตว์ป่าถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า
ครับ ครับ
นะตรงจุดนี้มันก็ไปทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า
ครับ
มันก็ไปทำลายต้นไม้ใหญ่ซึ่งมันมีหน้าที่ในการที่จะให้ออกซิเจน
ครับ
นะกับมวลมนุษย์นะกับมนุษย์ของพวกเราเนี่ยนะในเรื่องของการที่จะมีเป็นเครื่องดูดฝนให้ฝนตก
ครับ ครับ ฮะ
นะต้องตามฤดูกาลสิ่งต่างๆนี้มันก็จะหายไป
ครับ ครับ
นะรวมทั้งในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของดิน
ครับ
นะในเรื่องของเอ่อสมรรถนะในการดูดซับน้ำในช่วงฤดูหน้าฝนที่มันจะไม่ทำให้น้ำมันไหลบ่ามาท่วมในเมือง
ครับ ครับ
นะสิ่งต่างๆนี้ก็คือเป็นผลกระทบทั้งสิ้นเลย
อืม
นะเพราะว่าอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับว่าไฟป่าเนี่ยนะมันเป็น มหันตภัยร้ายเลย
ครับ
ต่อทรัพยากร
ครับ
นะเราปล่อยให้คนเข้าไปลักลอบเข้าไปในป่าสักร้อยครั้ง
อืม
นะกับไฟไหม้ป่าครั้งเดียวเนี่ยไหม้ครั้งเดียวนี่มันหมดเลย
หมดเลย
นะจุลินทรีย์สิ่งต่างๆนะไล่ตั้งแต่ในพื้นดินขึ้นมาเลยที่มันทำหน้าที่ของมันในความเป็น
ครับ ที่เป็นวัฏจักรของมันครับ
ความสมดุลของระบบนิเวศนะห่วงโซ่อาหารต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
นะมันถูกไฟทำลายหมด นะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเราจะต้องตระหนักนะว่าปัญหาไฟป่าเนี่ยนะมันเป็นตัวการสำคัญที่มันทำให้ทรัพยากร ป่าไม้สัตว์ป่าเสื่อมโทรมครับ
มันก็จะเกี่ยวเนื่องกับคนในเมืองโดยเฉพาะในเรื่องของฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลเรื่องของน้ำท่วมเอ่ยอะไรเอ่ย
ครับ
นะครับเรื่องของสภาพมลพิษมลภาวะทางอากาศพูดถึงถ้าไฟไหม้ป่าในแต่ละครั้งเสียหายโอเคเราทราบต้องใช้เวลานานไหมครับกว่าป่านั้นจะฟื้นกลับคืนสู่ดังเดิม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามีแผนในเรื่องของการฟื้นฟูนะฮะในจุดที่ไฟไหม้เนี่ยเราก็จะมีในช่วงฤดูฝนเราก็จะปลูกป่าทดแทน
ครับ ครับ
นะหรือในพื้นที่บางพื้นที่ ที่มันมีลูกไม้มีอะไรต่างๆที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ปล่อยให้มีการไหม้ซ้ำนะพอเข้าช่วงฤดูฝนต่างๆเนี่ยไอ้สิ่งที่มันอยู่ใต้ดินมันก็จะฟื้นสภาพ
ครับ ครับ
มามาเป็นป่าของมันเนี่ยถ้าเราปล่อยเป็นเป็นตามธรรมชาติเนี่ยนะห้าถึงสิบปีเนี่ยมันก็ฟื้นกลับมาแล้วมันจะมีลูกไม้มีไม้หนุ่มขึ้นมาเหมือนอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ ครับ
ได้ให้แนวพระราชดำรินะในเรื่องของการที่ปลูกป่าเนี่ยว่าบางครั้งแค่เราไม่ไปรบกวนมัน
ครับ
นะในความฟื้นตัวตามธรรมชาติมันเนี่ยมันสามารถที่จะฟื้นตัวได้เองตามธรรมชาติ
ครับ
นะซึ่งตรงจุดนี้เราเห็นได้ชัดเลยถ้าเราเอ่อมีอาชีพในการทำเกษตรกรรมทำไร่ทำนาเนี่ยนะ
ครับ
เราไม่ทำนาสักสามปีเท่านั้นแหละครับเรากลับไปนาเรานี่เราจำไม่ได้เลยเป็นป่าหมดแล้วฮะ
อืม รกหมดเลย
รกหมดเป็นป่านะมันก็จะมีนกมาเอ่อ
ครับ ถ่ายเอาเมล็ด
ถ่ายเอาเมล็ดไม้เอาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความหลากหลายในพื้นที่เราขึ้นมาทันทีถ้าเราไม่ไถไม่พรวนไม่ทำทุกปีเนี่ยนะหรือเป็นพื้นที่ไร่ก็เหมือนกันไร่ข้าวโพดไร่มันเนี่ยนะฮะ
อ่าอ่า ครับ ครับ ครับ
ลองแล้วไม่ทำสักสามปีกลับไปเนี่ยเป็นป่าหมดแล้วครับ
ครับ
นะตรงจุดนี้เนี่ยก็ ทำยังไงไม่ให้มันไหม้ซ้ำ
ครับ
นะไอการฟื้นตัวโดยธรรมชาติของมันเนี่ยมันเกิดมันเกิดของมันทุกทุกนาทีอยู่แล้ว
ครับ
นะฝนตกมาความชื้นเหมาะสมนะเมล็ดไม้ที่มันอยู่ตามผิวดินใต้ดินเนี่ยมันพร้อมที่จะเจริญเติบโตกลับมาที่จะฟื้นสภาพตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วครับ
พร้อมที่จะงอกอยู่แล้ว ครับแต่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ฮะ ใช้เวลาแล้วเราก็ทำยังไงไม่ให้มันถูกถูกรบกวนซ้ำนะครับผมครับ
ครับผม ครับผมพูดถึงตรงนี้นะฮะความเสียหายถ้าเราประเมินเป็นมูลค่าเงินโดยเฉพาะอย่างอย่างในเรื่องของสัตว์ในเรื่องพันไม้ไม้ใหญ่ๆเนี่ยอพอจะบอกได้ไหมฮะว่าไร่หนึ่งเราถ้าเกิดไฟป่าเราจะต้องตีเป็นมูลค่าประมาณสักเท่าไหร่ครับ
คือถ้าเป็นป่าเบญจพรรณเนี่ยเรามีหลักคิดก็คือไร่เฉลี่ยไร่หนึ่งอ่ะประมาณหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทนะ
ครับหนึ่งแสนบาทหมายความว่าคือเอ่อจะมีปริมาณไม้ต้นนะขณะที่เราเอาสามารถมาเอ่อตีค่าเป็นสินค้าที่เอามาซื้อขายกันตามตลาดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็เป็นหลักแสน
ครับ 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 มาทำอะไรได้ ฮะ ครับ
นะครับรวมทั้งในเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างยากในการประเมินมาเป็นตัวเงิน
ครับ ครับ
นะครับแต่ถามว่า ถ้ามันเกิดเนี่ย
ครับ
นะมันมันมันมีผลกระทบแน่นอน
ครับ
นะมีผลกระทบต่อถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแน่นอนนะครับแต่ว่า
ปัจจุบันนี้ป่าบ้านเรานี่สัตว์มีเยอะไหมฮะหลายประเภทไหมฮะ
เยอะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นผืนป่าตะวันตกเนี่ยอุทยานชาติแม่วงของเราเนี่ย
ครับ ครับ
ห้าแสนกว่าไร่นะครับเอ่ออยู่ติดทางทิศใต้เนี่ยอยู่ติดกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ครับ ครับ
นะทางทิศเหนือ ติดกับ คลองวังเจ้าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า
ครับ ของกำแพงเพชร
นะของกำแพงเพชร
ครับ
นะเป็นป่าผืนเดียวกันเลยนะที่เราเรียกว่าผืนป่าตะวันตก
ครับ ฮะ
นะใต้จากห้วยแข้งไปก็อุทยานชาติเขื่อนศรีนครินทร์ทุ่งใหญ่นเรศวร
ครับ
นะตะวันตกถัดไปก็เป็นอุ้มผางนะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยไอ้พื้นที่ป่าที่มันเป็นผืนขนาดใหญ่ติดต่อกันเนี่ย สัตว์มันเชื่อมโยงกันหมดนะฮะ
ครับ
หมายความว่า สัตว์ป่าที่มันมีอยู่ในห้วยแข้งมันก็มีอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ด้วยอยู่ในจังหวัดตากด้วย
ฮะ อืม ครับ
อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีด้วย
มันก็เดินทางอะไรของมันไป
นะมันก็มันไม่ได้แยกจังหวัดนะฮะสัตว์ป่ามันไม่แยกจังหวัดเอ้ยนี่จังหวัดนครสวรรค์นะเราเป็น
อ่าอ่า
สัตว์ป่าของอุทัยธานีไปนครสวรรค์ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ย
สึ ครับ
สัตว์ป่าคือจำนวนมาก
ครับ
นะเพราะเราจะพบว่าโดยเฉพาะอย่างในห้วยแข้งเนี่ยที่มีหน่วยงานที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเสือโคร่งต่างๆเนี่ย
ครับ
นะซึ่งตรงจุดอื่นเราอาจจะยังไม่ได้มีในเรื่องของการศึกษาเนี่ย
ครับ
เฉพาะห้วยแข้งก็สองสามร้อยตัวเสือเสือโคร่ง
ครับ
นะซึ่งตรงเนี้ยมันสะท้อนว่า ทรัพยากรสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าตะวันตกเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์เพราะว่า
ครับ
เสือโคร่งเป็นสัตว์ผู้ล่าลำดับสุดท้าย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันมีสัตว์ที่ถูกล่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์ปริมาณสัตว์ผู้ล่ามันจึงมีสามารถที่จะดำรงอยู่และขยายพันธุ์ได้อย่างชุกชุมนะตรงจุดนี้ก็เป็นตัวที่จะสะท้อน
ฮ่าฮ่า อืม ครับ
ว่าทรัพยากรสัตว์ป่าของเราเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์
ครับ
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันที่จะรณรงค์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไฟป่าขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันก็
มันกระทบหมด
มันกระทบหมด
ครับ
นะครับพูดถึงนโยบายนอกเหนือจากที่เราทำอยู่เนี่ยนะครับผมน่าจะคิดว่ามันน่าจะต้องมีอะไรอีกเพิ่มเติมขึ้นมาไหมในเรื่องที่จะป้องกันในเรื่องของไฟป่านอกเหนือจากที่เราได้ทำปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ผมว่าสิ่งที่ นะฮะควรที่จะเพิ่มเนี่ย ก็คือต้องโฟกัสไปยัง ปัญหารากของรากของปัญหา
ครับ ครับ
นะก็คือสภาพการกินกันอยู่ของคนที่มีวิถีชีวิตที่อยู่ติดกับป่า
ใช่ครับ
เราจะทำยังไงเราจะมีโครงการยังไงเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอาชีพเขายังไง
ครับ ครับ
นะที่ทำให้เขาสามารถอยู่ได้
ครับ
นะมีอาหารที่จะให้ลูกเขา
ครับ
มีเงินให้เขาลูกเขาไปโรงเรียนเหมือนเด็กในเมือง
ครับ ฮะ
นะตรงจุดนี้ถ้าเราทำให้คุณภาพชีวิตทำให้สถานภาพทางเศรษฐกิจเขาดีขึ้น
อืม
อย่างน้อยเนี่ยอาจจะไม่ต้องเหมือนกับเหมือนกับคนในเมือง
ครับ
นะแต่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยตรงจุดนี้มันจะทำให้ปัญหาเรื่องของไฟป่า
ก็
นะ
ให้เขามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตามวิถีทางตามธรรมชาติของเขาณที่ตรงนั้น
ใช่ครับนะถ้าเรามีโครงการมีอะไรไปเสริมเนี่ยทำให้เขามีรายได้มีอะไรต่างๆคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผมเชื่อว่าปัญหาเรื่องของไฟป่าเนี่ยก็จะจะลดลง
ครับ
นะหรืออาจจะไม่มีเลย
ครับ
นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การเข้าไปหาอะไรในป่าเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องสบายนะอย่างเราเนี่ยเราเดินถนนเนี่ยนะเดินในตลาดเนี่ย
ครับ ครับ
นะซื้อของในตลาดเดินสักรอบแล้วก็เมื่อยแล้วนะอันนี้เข้าไปในป่าเนี่ยเดินบางทีต้องนะขึ้นเขาลงห้วยต่างๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องสบายหรอกครับถ้าเขาไม่จำเป็น
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งตรงจุดนี้เราก็คำนึงถึงในหลักทางรัฐศาสตร์
ครับ
นะว่าโอเควิถีชีวิตของคนที่ยังต้องกินยังต้องเลี้ยงลูกนะยังต้องหาของป่าไปขายเพื่อเอาลูกไปโรงเรียน
ครับ
ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนเด็กในเมืองเนี่ย
ครับ
นะตรงจุดนี้เราก็บางครั้งถ้าไม่เหลือบอกแรงเราก็พยายามอารมณ์อร่วยนะแล้วก็เสริมให้ด้วยการให้ความรู้
ครับ อืม
นะครับตรงจุดนี้
พูดถึงเนี่ยระยะการเดินทาง จากเขตอนุรักษ์หรือว่าเขตติดต่อที่เป็นชุมชนเนี่ยนะครับ ระหว่างที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเดินเข้าไปในป่าเพื่อไปหาของป่าเนี่ยไกลไหมฮะเป็นกิโลสองกิโลสามกิโลไหมฮะ
พื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วติดกันเลยฮะ
ใช่ครับ
พื้นที่อย่างเช่นชาวบ้านที่เขาทำไร่อยู่เนี่ยติดกับอุทยานติดกับเขตรักษาป่าเนี่ยพื้นที่มันชนกันเลย
ครับ ผมหมายถึงความลึกที่แบบ
แต่โอเคที่ทะลุเข้าไปในป่าเนี่ยก็แล้วแต่
ที่เขาเดินเข้าไป อ่าอ่า
แล้วแต่หนึ่งก็คือแล้วแต่สิ่งที่เขาต้องการจะเข้าไป
ครับ
นะแต่ว่าพวกนี้เขาจะมีพิกัดของเขาเลยว่าโอเค
ฮะ
ช่วงเนี้ย เหตุโคนออก
จะต้องไปตรงนี้จุดนี้อ่า
ต้องไปตรงนี้อ่ามันเหมือนเป็นจุดที่เขาสัมปทานกันไว้เลย
ฮะฮะ
นะจะไปยิงไก่
ฮะ
ต้องไปมอนี้จะมีไก่ลงมากินไอ้เม็ดขุยไอ้ขุยไม้ไผ่
อ่า ฮะฮะ
อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
หลักๆก็ใช้เวลาพวกนี้ก็จะไม่ถึงขนาดต้องค้างคืนนะแล้ว สองชั่วโมงสามชั่วโมง
อืม
นะแต่ว่าด้วยความชำนาญเนี่ยเขาเดินสองสามชั่วโมงอ่ะบางทีเราอาจจะต้องใช้เวลาเดินสี่ห้าชั่วโมง
ครับ
นะเวลาเราเข้าไปเนี่ยเวลาเข้าไปปุ๊บแล้วมันเกิดไฟขึ้นมาเนี่ยนะเวลาเจ้าที่เอาไปแล้วเราไม่ไม่ชินพื้นที่เนี่ยเหมือนเขาเนี่ยนะนะบางทีเวลามันอาจจะต่างกันโดยเฉพาะถ้าเกิดคนในเมืองไปเดินเนี่ยเราเดินได้ไม่เหมือนเขาอ่ะเขาเดินสองชั่วโมงนี่เราอาจจะต้องเดินสี่ชั่วโมง
ครับ ครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ครับ
ครับผมฮะ
นะครับมันก็ก็อย่างว่าแหละนะฮะมันก็เป็นวิถีชีวิตแล้วมันก็เป็นพื้นฐานมันก็เป็นปัญหาที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะ แก้ลำบากเหมือนกัน
มันเกี่ยวพันกับเรื่องปากเรื่องท้องด้วย
ครับ ครับ
นะอย่างที่ผมบอกถ้าคนมีกิน นะนอนนอนหลับดีกินอิ่มดี
ครับ
นะลูกเต้านะได้มีโอกาสเรียนหนังสือมีเงินมีทองดังไม่มีใครอยากลำบากหรอกครับ นะผมมองว่าตรงนี้มันควรจะต้องเป็นแบบบูรณาการหรือมองแบบองค์รวม
ครับ
มองปัญหาแบบองค์รวม
ครับ
นะไม่ใช่มองปัญหาเพียงว่าเอ้ยเกิดไฟแล้วจะดับยังไงจะหา one best way วิธีที่ดีที่สุดจะต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ไปโปรยสารเคมียังไงให้ดับซึ่งมันก็ไม่จบ
ครับ ใช่
นะถึงปีมันก็ต้องโปรยกันทุกปี
ครับ
นะเพราะนั้นผมว่าควรจะต้องไปดูที่รากเหง้าของปัญหาเลยนะว่าปัญหาเนี้ยนะมันควรจะแก้เป็นระบบยังไง
คือผมกำลังผมกำลังมองว่าการที่คนเดินเข้าไปในป่าเนี่ย
นะ
สองสาม ชั่วโมงก็จริงอาจสาม สี่ ห้ากิโลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องเรื่องสบายๆนะครับถ้ามีอย่างอื่นให้เขาทำเนี่ยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปในในป่าเพื่อจะไปหาของป่าเขาก็น่าจะเลือกทางอื่นมากกว่าที่จะมาดำรงชีวิต
ครับ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนครับอย่างที่ผมนำเรียนแน่นอนที่สุดเลยไม่ต้องอะไรฮะอย่างแค่เขาหลวงเนี่ยใกล้ๆเนี่ยนะ
นะ ครับ ครับ
พวกที่ไปหาหน่อไม้มาอัดปี๊บขายกันเนี่ยนะ
ครับ
ผมเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้าอยู่ที่นี่เวลาเราไปเจอเขาเนี่ยนะ มอมแมมมาลอกมาแลกนะกว่าจะได้สักย่ามนึงเนี่ยนะกว่าจะไปได้มาเป็นย่ำๆเนี่ยมาปอกแล้วก็ต้องเอามาต้มเอามากว่าจะขายได้ปี๊บหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ ฮะ ครับ
โอ้บางคนเนี่ยทุลักทุเลนะ เท้านี่ถลอกปอกเปิก
ครับ
นะเดินขึ้นเขาขึ้นป่าไปเนี่ย
ครับ
ลำบากครับไม่ใช่เรื่องสบายเพราะนั้นบางทีเราก็เห็นใจ
ฮะ ครับ
นะเราก็มาคิดว่าเออถ้าเกิดเขามีเหมือนเราเขาคงไม่ต้องมาทำอะไรที่ลำบากแบบนี้
ฮะ
ครับผม
นะครับก็อาจจะต้องให้ความรู้กับเขามากขึ้น
ครับ
นะครับว่าในการที่จะอยู่ร่วมกันในเรื่องของป่าแล้วก็คนที่อยู่ขอบชายป่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าถ้าเข้าไปก็คงจะต้องขอความกรุณาในเรื่องของการจุดไฟเผาผมว่าผลเสียมันอาจจะมากขึ้น
ครับใช่เราก็พยายามฮะแต่ละอีกอย่างนึงคือในเรื่องของ
นะฮะ
ความพอดี
ครับ
นะก็คือว่าถ้ามัน มันไม่มีความพอดีเนี่ยบางที
ครับ
มันก็ ทำให้ทรัพยากรเราเสื่อมโทรมหมายก็ถ้าเป็นลัก
มีจักมีจักรยานก็อยากมีมอเตอร์ไซค์
ใช่เชิงมันจะเป็นลักษณะเชิงเศรษฐกิจซะจนแบบ
ครับ
เออเกินพอดีไปเนี่ยมันก็สุดท้ายมันพังหมดมันสภาพกำลังผลิตของป่าเนี่ยมันต้านทานไม่ไหว
ครับ ครับ ครับ
นะถ้าเกิดว่าโหถึงขนาดจะต้องเอามาอัดกันทีละบ้านละสองสามร้อยปี๊บส่งเข้ากรุงเทพตลาดไทยทำกันเป็นแบบธุรกิจอย่างนั้นเนี่ยนะ
ทำเป็นอุตสาหกรรมเลย
มันไม่ไหวมันป่าแล้วก็พังหมดนะตรงจุดนี้เราก็เราก็ดูด้วยนะดูด้วยครับผมแต่ถ้าเกิดพออยู่พอกินนะให้ท้องอิ่มนะพอมีวิถีชีวิตที่มันดำรงอยู่ได้อย่างเงี้ยโอเคพอไปพอมาเนี่ยเราก็เห็นใจครับเราเห็นใจครับ
ครับผม ครับผม นะครับ ครับผมครับ ครับ เห็นใจนะครับในช่วงท้ายมีอะไรอยากจะฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะคนในเมืองที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยกันรณรงค์อนุรักษ์ป้องกันไฟป่าอย่างไรเชิญครับ
ครับก็ในส่วนนี้นะครับช่วงฤดูนี้เป็นฤดูแล้งนะครับค่อนข้างสภาพอากาศเนี่ยร้อน นะครับแล้วก็ความชื้นต่ำนะเพราะนั้นโอกาสในการเกิดไฟเนี่ยค่อนข้าง เยอะนะครับ เพราะนั้นทำยังไงก็ได้นะครับในการที่จะช่วยกันสื่อสารนะถึงพิษภัยนะความเสียหายนะที่จะเกิดขึ้นนะจากไฟป่านะซึ่งความรู้ความเข้าใจหรือจิตสำนึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าเกิดคนเนี่ยเขามีความรู้ความเข้าใจเขามีจิตสำนึก ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับเราคงไม่ต้องไปนั่งเฝ้าเขา เราคงไม่ต้องไปนั่งไล่จับเขานะเขาเสียเอง ด้วยซ้ำ
ครับ
ที่จะรู้สึกเอ้ยไม่ได้มันทำแล้วมันผิดทำแล้วมันทำให้ทรัพยากรเสียหายตรงนี้ก็อยากจะให้ช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะถึงพิษภัยนะหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากไฟป่าก็ช่วยๆกัน
ครับ ครับ
นะครับผมและถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมนำเรียนถ้าเรามีโอกาสเราใครที่มันมีโอกาสมากกว่าคนอื่นในสังคมเนี่ยนะฮะ
ครับ
เรามีโอกาสเราก็อาจจะไป เผื่อแผ่
ครับ
คนที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเรา
ครับ
นะโดยเฉพาะในชนบทหรือคนที่มันอยู่ใกล้ป่าใกล้ธรรมชาติซึ่งถามว่าเด็ดดอกไม้หนึ่งดอกมันสะเทือนถึงดวงดาว
ครับ ครับ
นะเรามีชีวิตที่สุขสบายอยู่ในเมืองก็จริง นะแต่เพื่อนเราอีกกลุ่มหนึ่งเขาต้องอยู่แบบลำบาก
อืม
นะอยู่กับป่าอยู่กับดงนะแต่สุดท้ายถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องไปทำลายทรัพยากร ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นในสังคมโดยรวมซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากไอ้สภาวะที่มันเกิดจากความเสียหายจากทรัพยากรธรรมชาติได้
ครับ
อย่างที่เราเห็นกันในปัญหาโลกร้อนต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆเราอาจจะไม่ใช่เจ้าของโรงงาน
ครับ
นะที่ไปปล่อยควันพิษต่างๆไปทำให้เกิดไอ้ปัญหาเรือนกระจกต่างๆแต่ถามว่าณวันนี้ฤดูกาลเปลี่ยน
ครับ
ใช่ไหมฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลอากาศแปรปรวน
ครับ ครับ
นะในเรื่องของการกัดเซาะที่ดินชายฝั่งต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันกระทบต่อ ผลโดยรวมของการเป็นอยู่ของสังคมมนุษย์ทั้งสิ้นครับอยากให้ช่วยกันครับ
ครับผมขอบพระคุณท่านหัวหน้า Jaggrit Singtanasarn หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่านครสวรรค์ที่ให้เกียรติกับรายการของเราในวันนี้เป็นอย่างสูงขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เวลาหมดแล้วครับนครสวรรค์วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
นครสวรรค์วันนี้ ใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไรอย่างไร หาคำตอบได้ ในรายการ นครสวรรค์วันนี้